สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้มานำเสนอเมนู เห็ดถอบผัดกะเพราหมูสับนะครับ วัตถุดิบหลักนะครับก็คือเห็ดถอบจากแม่สะเรียงครับนี่นะครับนำไปต้มก่อนนะครับ แล้วมานำมาผ่านะครับ ผ่าครึ่งนะครับ จากนั้นหมูสับนะครับผม แล้วต่อไปก็ เป็นกระเทียมแล้วก็ พริกนะครับ แล้วก็ ใบกะเพราครับกะเพราขาวครับคราวนี้เราใช้กะเพราขาวนะครับ ตามไปดูวิธีทำเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเปิดแก๊สนะครับ แล้วใส่กระเทียมสับกับ พริก ที่โขลกไว้นะครับใส่ลงไปครับ แล้วทำการผัดนะครับ จนมีกลิ่นหอมเลยนะครับ จากนั้นนะครับใส่หมูสับลงไปครับ ทำการปรุงรสนะครับ ใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ ลงไปครับ แล้วผัดต่อไปนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ ใส่ซอสปรุงรสลงไปครับ แล้วทำการผัดต่อไปนะครับ จากนั้นใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะครับเป็นสูตรนะครับ เทคนิคการผัดให้หอมนะครับใส่หยอดน้ำปลาไปนิดหน่อยครับเพิ่มความหอมครับ ผัดจนหมูสุกและหอมนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาล นิดหน่อยครับ ตัดรสชาตินะครับ จากนั้นตามด้วยผงนัวนะครับ หรือผงชูรสนะครับ ใส่มากแซ่บมากครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ จากนั้นทำการผัดต่อไปนะครับ เมื่อผัดได้ที่แล้วนะครับ ใส่พระเอกของเราไปเลยครับ เห็ดถอบนะครับ หรือเห็ดเปาะนะครับ เห็ดเผาะนะครับ นี่นะครับ คนเหนือก็จะเรียกว่าเห็ดถอบนะครับ ชาวลาวชาวอีสานก็จะเรียกว่าเห็ดเผาะนะครับ นะครับ เป็นฤดูกาลนี้เลยครับ จากนั้นใส่ใบกะเพราลงไปครับ ชอบใบกะเพราเยอะก็ใส่เยอะๆเลยนะครับ แล้วทำการผัดต่อไปครับ เมื่อกะเพราสุกนะครับ ชิมรสแล้วพร้อมจัดลงจานพร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวไปชิมด้วยกันครับ มากินผัดกะเพราเห็ดถอบหมูสับด้วยกันนะครับ นี่นะครับน่ากินไหมครับ นี่นะครับ FC ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ นะครับ ร้อนๆครับ กินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เราจะกินกับข้าวเหนียวนะครับ นี่นะครับ หอมกลิ่นกะเพราครับ อร่อยครับ กรอบกรอบครับ เห็ดเผาะ หรือว่าเห็ดถอบนะครับ หอมครับ FC ลองนำไปทำดูนะครับผม นี่นะครับ เห็ดเผาะนะครับกะเพราเห็ดเผาะครับ FC อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจกดแชร์นะครับผมช่องเจมส์เที่ยวไปนะครับ ไปแล้วครับ พบกับเมนูครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ